สวัสดีค่ะ ที่นี่บ้านสวนไม้หัวดอกสวยนะคะ พามาดูแปลงดอกคุณนายตื่นสายที่บ้านเรานะคะเพิ่งผ่านพ้นพายุฝนมา ก็ไม่รู้ว่าพายุฝนหมดไปหรือยังนะคะ วันนี้วันที่ 21 เมษายนนะคะ 2564 ค่ะ นี่ ฝนตกก็ หญ้าขึ้นเยอะมากๆเลยนะคะ ดูสิตามข้างๆแปลงนี่โอ้โหหญ้าทั้งนั้นเลย แล้วก็ในร่องแปลงก็ยังมี ร่องรอยแห่งน้ำนะคะ ยังเยอะอยู่เลยนะคะ น้ำแฉะๆอยู่ แฉะๆอยู่ตามทางเดินนะคะ นี่ยุ่งมาสวนดอกไม้ต้องใส่รองเท้าบูทนะคะ ไม่งั้นบางจุดเนี่ยเดินไม่ได้เลย เพราะว่ามันแฉะมากนะคะ นี่ดอกคุณนายตื่นสายสีสวยๆที่บ้านเรานะคะ มีเป็นร้อยสีเลย นี่แบบนี้หมายเลข 77 นะคะ ดูสิ อุ้ย สวย ดู นี่มีความวาว มีความขอบนะคะ น่ารักมากๆเลย สีชมพูแบบนี้ก็หวานดีนะคะ เรียกเธอว่าซูซานนะคะ สีนี้ นี่สีนี้ซูซานนะ น่ารัก ดูสิ แล้วก็ปลูกแต่สีขาวอย่างเดียวก็สวยนะ นี่ สีขาวพันธุ์ที่บ้านเรานะคะ เป็นสายพันธุ์ที่นำเข้ามาจากมาเลนะคะ ขาวนี้ก็คือขาวใหญ่ ขาวใหญ่ดอกใหญ่นะคะ นี่ยังบานไม่เต็มที่นะ นี่เดี๋ยวแดดร้อนๆกว่านี้ก็จะบานออกมามากกว่านี้นะคะ ขาวใหญ่มากนะคะ มาจากมาเลสีนี้ สีนี้บูมไฟค่ะ สีนี้บูมไฟนะคะ ส่วนสีนี้หมายเลข 42 ค่ะ สีชมพูเข้มดอกใหญ่นะคะ สีชมพูเข้มดอกใหญ่ หมายเลข 42 ค่ะ นี่ แล้วก็ สีนี้สีส้มฟักทองค่ะ อุ้ยสวย ดูสิพอผ่านฝนมาได้นะ สวยสะพรั่งเลยนะคะ สวยสะพรั่งเลยพอผ่านฝนมาได้เนี่ย ดู ก็ อันนี้ Sweet Orange นะคะ ตอนแรกนี่งามสะพรั่งเลย พอเจอฝนเข้าไปโอ้โห นี่ดึงออกเป็นกองเลย ถ้าเจอฝนแล้วมันเน่านี่ดึงทิ้งเลยค่ะ ไม่เป็นไร นะคะ ไอ้ที่เหลืออยู่เดี๋ยวมันจะได้แตกกิ่งก้านสาขานะ สีนี้สตรอเบอรี่ไฟค่ะ นี่เป็น two-tone แดงเหลืองนะคะ นี่เขายังบานไม่เต็มที่นะคะ เพื่อนๆ ตอนนี้เพิ่งจะ8 โมงเช้าแดดยังไม่ร้อนเท่าไหร่นะคะ ดอกไม้ยังบานไม่เต็มที่นะคะ อันนี้ two-tone สีชมพูขาวน่ารักมากๆนะคะ น่ารักมากๆเลย นี่ แล้วก็กิ่งสวยด้วย กิ่งสวย กิ่งสวยอวบใหญ่นะคะ แล้วก็ มีทางฝั่งโน้นเป็น two-tone ส้ม นะคะ ส้มขาว มีคิตตี้ มีเปปเปอร์มินต์นะคะ มีโอรสขาว อุ้ยเยอะค่ะ แล้วก็มี มะนาวหวานนิดหน่อยนะคะ ส้มสเปรดบัตเตอร์ฟลายนะคะ โอเค เดี๋ยวยุ่งไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเก็บของกลับบ้านก่อน เก็บดอกไม้กลับบ้านก่อนนะคะ ฝากติดตาม Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยด้วยนะ แล้วก็สั่งซื้อดอกไม้ก็ทักที่ข้อความเพจของไม้หัวดอกสวยได้เลยนะคะ หรือว่าโทรศัพท์มาที่ 081-400-7137 ยุ่งรับโทรศัพท์เองเลยค่ะนะคะ ถ้าใครสะดวกไลน์ก็เพิ่มเพื่อนในไลน์มานะคะ ใส่เครื่องหมาย at sign ก่อน แล้วก็ใส่ YUNG นะคะ ที่อ่านว่ายุ่งนั่นแหละค่ะนะคะ เบอร์โทรศัพท์ 081-400-7137 นะคะ วันนี้ลาไปแล้วค่ะ มีความสุขทุกคนนะคะ บ๊ายบาย